สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้นแก้วไทยโบราณค่ะ ต้นแก้วนะคะ ก็มีหลายชนิดมากนะ ถ้าที่เรารู้จักนะคะ ก็จะมีแก้วไทยอันนี้ใช่ไหมแก้วหิมาลัย แก้วพวงดวงใจ แก้วเจ้าจอม มีแก้วอะไรอีกอะคือเยอะมากนะคะตระกูลแก้วนะคะ คือด้วยความที่ต้นแก้วอะนะคะ เป็นไม้ไทยโบราณนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอม พอนักพฤกษศาสตร์เนี่ยอยากจะตัดข้อด้อยของแต่ละพันธุ์ทิ้ง แล้วก็เอาข้อเด่นเนี่ยมารวมกันเนี่ย อย่างเช่นแก้วพวงดวงใจเนี่ยค่ะ ก็เกิดจากการที่เอาดอกที่เป็นพวงเนาะไปใส่ คือใบเขาจะคล้ายแก้วหิมาลัยเลย แล้วก็แต่ว่าดอกจะเป็นพวงมากกว่าก็เลยได้เป็นแก้วพวงดวงใจอย่างนั้นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็แต่วันนี้เราจะพูดถึงแค่แก้วไทยโบราณนะคะ คนอื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเราอะเรียกสั้นๆว่าแก้วไทย บางคนอาจจะเรียกว่าแก้วโบราณนะคะ แก้วรั้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลายๆชื่อกันไป อย่างตอนนี้นะคะ แก้วเจ้าจอมเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากเนาะ แต่ว่าต้นเนี้ยไม่เคยลดความนิยมลงเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้มีประโยชน์หลายอย่าง ใบเขาเนี่ยค่ะ เราสามารถเอาไปแต่งลูกชุบได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้นเนี่ยก็ไปทำรั้วได้ด้วย สวยงามเลยนะคะ ถ้าทำรั้วเนี่ยใบเขาจะสว่างนะคะ ไม่ทำให้บ้านมืด แล้วก็ โครงเนี่ยลำต้นเนี่ยแข็งนะคะ เวลาเราเลี้ยงแก้วเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลย เวลาซื้อมาต้นแก้วเนี่ยจะเป็นต้นที่ใหญ่มาอยู่แล้วนะคะ เวลาซื้อมาจากที่ร้านเนาะ อย่างนี้อยู่แหละ ทรงสวยอยู่แหละนะคะ แล้วก็อันนี้อยู่แดดจัดได้นะคะ ดอกหอม วันนี้ยังไม่มีอันที่มีดอกเลย แล้วก็เรารดน้ำวันละครั้งได้เลยนะคะ ต้นนี้ไม่เหี่ยวเฉาด้วยนะเวลาแดดแรงนะคะ ทีนี้เรามาดูรากกัน ที่ซื้อมาเนี่ย โอ้ มีไส้เดือนอยู่ในนี้ ที่ซื้อมานะคะ เนี่ยก็จะมีรากเยอะแล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าใครซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อตามร้านไปนะคะ ก็แนะนำว่าลองดูก่อนว่ารากเนี่ยเยอะหรือยัง ถ้ายังไม่เยอะก็สามารถเลี้ยงในนี้ต่อได้ หรือถ้าเยอะแล้วเนี่ยก็ให้เปลี่ยนกระถางนะคะ หลายๆท่านซื้อไปทำรั้วเนาะ ก็สามารถที่จะพัก1วันนะคะ แล้วก็ปลูกทำเป็นแนวรั้วได้เลยค่ะ เห็นไหมง่ายไหมแค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์เนี่ยค่ะ เขาจะตัดปักชำกันนะคะ แต่ว่าเราอ่ะไม่เคยทำเนาะ เพราะว่าพอก้านมันแข็งเนี่ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะปักยากนิดนึงเนาะ ก็เลยซื้อเอาดีกว่าค่ะ แก้วเป็นสินค้าที่ไม่ขาดตลาดนะคะ ไปทีไรก็จะมีตลอด เพราะฉะนั้นจะไม่ปักชำนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางให้ดูนะคะ มันจะมีต้นแก้วต้นหนึ่งที่แคระเดี๋ยวจะเอาให้ดู เขาจะไม่โตเท่านี้ เวลาเราซื้อต้นไม้มาเนี่ย มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ 2ต้นในล็อตอะที่แบบ เอ๊ะ น้องไม่โตสักทีนะคะ เราก็ใช้วิธีเปลี่ยนกระถางเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยนะคะ ต้นเนี้ยคือ ข้อผิดพลาดอะค่ะ สมมติเราซื้อมามันจะใหญ่อย่างนี้ใช่ปะ มันอาจจะมีบางต้นนะคะ ที่เป็นแบบเนี้ย อันนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่มันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็ซื้อมานะคะ เพราะว่ามันก็จะคงจะมีบางช่วงที่ขาดตลาดเนาะ ก็ต้องเอามา ข้อผิดพลาดนะคะ จะเกิดจากต้นพันธุ์เนาะที่ไม่แข็งแรง เกิดจากน้ำอากาศหรือระบบรากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบรากกัน โอ้โห รากก็ไม่ได้แย่นะคะอ่ะโอเคเราเคยเจอต้นแบบนี้แล้วรอบนึงแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางนะคะเราก็ดีขึ้นดินนะคะเป็นดินที่เราหมักไว้ได้1 เดือนแล้วนะคะสูตรการหมักดินเนี่ยนะคะอันนี้เราใช้ ขี้เถ้าแกลบนะคะใช้กาบมะพร้าวสับใบก้ามปู แกลบหมักนะคะแล้วก็ขี้วัวดินถุงนะคะแล้วก็พวกเปลือกไข่อะไรอย่างนี้นะคะใส่เข้าไปแล้วก็ราดไตโคเดอร์มานะคะอันนี้ได้ประมาณ1 เดือนละนะคะลุยมากแล้วนะคะรู้สึกภูมิใจที่สามารถหมักดินได้1 เดือนเพราะว่ายุ่งๆก็เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปอะค่ะดินก็เลยสามารถอยู่ได้ถึง1 เดือน พอเราหมักดินมาสักพักจนมันย่อยสลายมากๆแล้วนะคะเราก็เสียดายเนาะเราก็ใส่กาบมะพร้าวรองก้นไปก่อนนะคะ ทีนี้ก็ใส่ดินลงไป ต่อไปเราก็จะเอาต้นแก้วของเราเนี่ยนะคะที่มันไม่ค่อยโตเนี่ย อันนี้ไม่ต้องใส่นะ เอาแก้วเนี่ยลงไป ถ้าหากว่ามันไม่ถึงเนาะเราก็ใส่ดินลงไปอีก ทุกคนสามารถปลูกแก้วไว้ที่บ้านแบบ ต้นสองต้นถ้าสมมติไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะค่ะแต่ว่าเขาก็จะ ส่งกลิ่นหอมนะคะให้กับบ้านเราแล้วก็ ไม้ไทยโบราณอะเนาะเขาจะสวยงามนะคะทั้งใบทั้งดอก เนี่ยนะคะพอใส่ดินเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ตัดยอดเขาค่ะ ใครที่แบบไม่ค่อยชอบตัดยอดลองฝึกนะตัดยอดมันจะทำให้ต้นมันเป็นพุ่มมากขึ้นค่ะ เนี่ยเริ่มขึ้นกิ่งใหม่ละ ได้ฝนไป อ่ะโอเคค่ะประมาณนี้เสร็จแล้ว ก็กดดินลงไป เดี๋ยวเวลาสมมติเรารดน้ำไปสักเดือนหนึ่งแล้วดินมันยุบลงอ่ะเราก็เอาดินเติมให้เขาค่ะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยค่ะเราอ่ะใส่16 16 16หรือถ้าบางทีแบบลืมใส่จริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าในดินในฝนในอากาศก็จะมีอาหารให้เขานะคะแต่เรารู้สึกว่าอยากให้เขาแบบ โตเร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ใส่ปุ๋ยได้ค่ะเนี่ยต่างกันมากเห็นไหม คือถ้าสมมติว่าเอาเนี้ยมาใส่กระถางใหญ่ใช่ปะ ก็ดูแบบใช้ได้แล้วนะคะแต่ว่า เวลาขายเขาก็จะขายกันไซส์เนี้ยนะคะ หรือถ้าแบบใครเลี้ยงแล้วมันตายเนาะไม่ต้องกังวลก็ซื้อใหม่นะมันไม่แพงนะคะทุกคน อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็หมั่นตัดยอดให้เขานะคะให้เขาเป็นพุ่มสวยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกให้เราจริงๆส่วนตัวเนี่ยชอบแก้วนี้ที่สุดนะคะไม่ได้ชอบแก้วอื่นๆเนาะรู้สึกว่ามันใบมันสว่างอะนะคะใบมัน แบบมีชีวิตชีวามากที่สุดมากกว่าแก้วอื่นๆเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะสั้นๆนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบปลูกแก้วอะไรนะคะลองคอมเมนต์กันไว้ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ Chookaearth ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ